ให้มีแต่เงินแต่คำทอง <laughs> อ้าวคณะกรรมการมีของฝากของตองกระจัดตอนหาเพิ่น เลี้ยงดูปูเสือญาติพี่น้อง ผู้ไกลผู้ไกล ถือว่าสามัคคีในตำบลของเฮา ฝากไว้ผู้นำ เสียการเหตุงานอะไรก็แจ้ง ประชาบุญแน่นี่ล่ะ ประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวบุญการกุศลมาพร้อมผู้หนากัน นี่กินปลาพุ่นกินเขาคำบอกภาษาเดียวกันกินกินไปไป <laughs> เป็นยัง อ้าวแม่นบ่ <laughs> เฮา ว่าจักแล้วเนาะ ซึ่งภาษาเฮาต่างกับบ่เป็นหยังดอกถ้าต่างก็ดี ซอยกันซอยกัน แจ้งประชาสัมพันธ์ส่วน สิมีอีกแถวหนึ่งก็คือ อยู่ทั้งโพสีใต้ 90 วันที่ 9 ที่ 10 มีนา ส่วนทั้งวัดไหนเอามาได้ก็ให้แจ้งฝากประชาสัมพันธ์ก็ได้ข้อใต้ในเมื่อใดสะเพื่อใต้ ในเมื่อใด ฮะ วันที่ 3 ที่ 4 มีนาเนาะ อันนี้ก็คือสะเพื่อใต้ ทั้งข้อใต้เมื่อใดเขาใต้ได้เมื่อแล้วบ่ 10 11บ่ข้อใต้ ข้อใต้ 10 11เอาอยู่ดีไม่แห้ง <laughs> ถือมือนำ ถือมา ซ้ำพ่อไปพ่อมาฮะนะ
ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ฝ่ายปกครองเฮาแต่ละหมู่นะครับก็ขออนุญาตนะครับ ออกจากนี้นะครับ เชิญนะครับ ขอเชิญ